มาทางนี้ ไปแล้ว
เพลง
อืม
อ่า YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมารีวิวของเล่นที่ซื้อให้เอรินนะคะ ซึ่งเอรินคือลูกพี่ลูกน้องของหนูแย้มซึ่งยังอายุไม่ถึงหนึ่งขวบ
ตอนนี้เอรินอายุประมาณเจ็ดเดือนนะคะ เริ่มจะคลานได้แม่ปุ๋ยก็เลยหาของเล่นที่มันดุกดิกดุกดิกดุกดิกมาให้เล่นนะคะ ซึ่งแม่ปุ๋ยสั่งปูดิ้นมากับ เป็ดเดินได้มาให้นะคะ
เป็ด เอาไหนก่อนดีเอาไหนก่อนดีเป็ดละกัน
โอเค ซึ่งได้มานะคะ หนูยิ้มหนูแย้มก็ต้องลองเทสก่อนนะคะว่าของเล่นเนี้ยเล่นยังไง เดี๋ยวเราขอใส่ถ่านก่อนนะคะ
ซึ่งเป็ดนี้เราเคยมีแล้วนะคะ ถึงซื้อให้น้องอะค่ะ
และหนูยิ้มหนูแย้มจำได้อยู่ไหมคะ
จำไม่ได้แล้ว
ว่าปุ่มไหนกดยังไง ปุ่มไหนกดยังไง เป็ดนี้น่ารักมากเลยนะคะทุกคน นี่แกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อุ้ยสามารถแบบเลื่อนได้เคลื่อนที่ได้หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังถอยหลังอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ
เหลือใส่ถ่าน
ค่ะใส่ถ่านกัน
ยิ้มจะแกะปูแล้วนะคะ
หนูยิ้มจะแกะปู เป็นยังไงมาดูกัน
เราได้สีส้ม
เฮ้ยน่ารักจังเลย
อุ๊ย มันต้องชาร์จแบตนะ
โอ้ จริงเหรอแม่ปุ๋ยคิดว่าใส่ถ่าน ขอดูหน่อยสิเป็นยังไง โอ้ชาร์จแบตจริงๆด้วยค่ะ มันจะเดินยังไงนะ
มันเหมือนมันจะยกตัวขึ้นมั้ง
มันจะเดิน แกรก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 อย่างนี้เหรอ
ทาน
แกรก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 
ใหญ่นั่นเดี๋ยวยังเอาไปชาร์จแบตรอไหม
ค่ะเดี๋ยวหนูยิ้มต้องเอาไปชาร์จแบตก่อนนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะปูอ่ะ
มันต้องเล่นบนพื้น
ยิ้มจะวางพื้น
มันมีเซ็นเซอร์ป้องกัน
ไปแล้ว
เนี่ยมันเป็นเซ็นเซอร์ป้องกัน
เฮ้ย โอ้ยจะโดนเท้าปุ๋ย เงินกล้อง เฮ้ยเท่ ไปแล้ว ไปไกลนู่นเลย มาทางนี้ไปแล้ว ไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ติดติดติดโอ้ เออมีเซ็นเซอร์ค่ะ ไปแล้วไปแล้วปล่อยยาวๆเลยปล่อยยาวๆจิจี้เลมอนดูดิ
ให้ซีมอนดูสิ
ไปแล้วจิจี้เลมอนเห็นเลมอนเห็น มองใหญ่เลย พร้อมหรือยัง โอเค เราจะมารู้ก่อนว่าแต่ละปุ่มกดอ๋อ
เพลง
อ่ะเออ
นี่ถึงตอนเด็กเลยอะค่ะว่าโอ้
เฮ้ยหัวใจของลูกเป็ด ไอ้ลูกเป็ดตัวจิ๋ว โอ้ยไปแล้ว อ่ะแล้วสีม่วงนี่สิคะกดสีม่วง กดอีกรอบนึงอุ้ย เฮ้ย มีหลายเสียง
ขอลองดูหน่อย กระพริบตาด้วยนะ
อ่าดูนะดูนะ
เดี๋ยวหล่น
เออชนชนเลยนะหุย ถอยกลับเลย แต่มือหนูแย้มอ่ะไปหาหนูยิ้มไปหาหนูยิ้ม ทำไมหมุนหมุนอ่ะ ทำไมหมุนรอบล่ะเดี๋ยวนะคะเรามาดูกันนะว่าเอรินจะชอบของเล่นสองชิ้นนี้หรือจะชอบชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
ยังไม่ชอบอันนี้ ยังไม่ชอบชิ้นนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมาลุ้นกันดูนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ปุ๋ยกลับบ้านไปหาเอริน
ไม่รู้นะ จัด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 
นี่เลยหนูยิ้มเอาเป็ดมาให้น้องแล้วนะคะ
เราช่วยจับน้องได้ไหมช่วยน้องจับแล้วก็น้องดึง
มีของเล่นอันนี้ด้วยนะคะดึงดึงอันนี้ เป็นของเล่น อันใหม่ที่แม่ปุ๋ยซื้อมานะคะอันเดิมมีอันนี้ละเอลินเป็ด
ลองปล่อยดูสิ
เอลิน
อ่า
<laughs> เอลินเอลินชอบเป็ดไหม
เอลินกลัวพ่อบอมแล้วไปดูแต่พ่อบอมเนี่ย
เออ เอลิน เอลินเป็ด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 
เอลินมานี่
อุ้ย อุ้ย
เออเอาเสียงเสียงเอาเสียงเสียงร้องอ่ะ
อุ้ย อุ้ยสนใจใหญ่เลย อุ้ย
เอาเสียงเป็ดอ่ะ
อุ้ย นี่มีหลายปุ่มนะเอลิน
หนูยังเอาเสียงเป็ดดู
มีหลายปุ่มนะเอลินชอบไหม
แต่เสียงเป็ด
เอลินชอบไหม
อ่าฮะ
เอาแล้วเอากดกดกดบนหัวเลยกดบนหัวเลย มองพ่อบอมนะคะกลัวกลัวพ่อบอมแต่ก็มอง
กลัวก็กลัวอยากมองก็อยากมอง
สรุปแล้วนะคะเป็ดไม่ค่อยชอบเท่าอันนี้ชอบอันนี้มากกว่านะคะชอบที่ดึงดึงนี้มากกว่าต่อไปนะคะเป็นปูค่ะทุกคน หุยเอเลนมีไฟด้วยนะลูก นี่
ห่างๆเลย
เอาแล้ว อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละมาเร็ว มาเร็ว
น้องชินแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้
ปูนะอีกอย่าง
โอ้ย ดู ดูขาใหญ่เลย ดูขาเป็ดใหญ่เลย โอ้สนใจสนใจที่ดึงดึง
ตอนนี้ของเล่นเยอะไงน้องไม่รู้จะเล่นอะไร
เออ
เอาเข้าปากได้เพราะมันเป็นยา
เป็นยางเนาะ
เป็นยางเหรอ
เป็นยางค่ะ
อืมกัดได้
จับจับได้
ยัดเข้าปากไปถึงไหน
ชอบอันนี้มากเลยล่ะค่ะ ล้างแล้วแม่ปุ๋ยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
โอ้มือเปื้อนน้ำลาย
เปื้อนมือเปื้อนน้ำลายเลย
ต้องล้างบ่อยๆนะ นี่ไง
นี่
ดึงได้เลยงับ
เอ้ย
เข้าไปทั้งอันเลย
อย่าล้วงไปเยอะนะเดี๋ยวอ้วกนะ ไอ้ยำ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 
เอ้ย ชอบที่ดึงดึงที่สุดแล้วนะคะ
เนี่ยดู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 หนูยิ้มดูดิจะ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 กัดอีกอัน
ของเล่นสามชิ้นชอบที่ดึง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 เชือกนั่นน่ะที่สุดแล้วตอนนี้เรากำลังเอาของเล่นล่อนะคะ
กัดได้ทุกอัน
<laughs> เอลิน เอลินตรงนี้
เอลินยังซับทิศทางไม่ได้อะ
มาเร็ว
อ่า
มาแล้ว เย้ สรุปแล้วเอลินชอบของเล่นดึงที่สุดแล้วนะคะแม่ปุ๋ยเอาสามอันนะคะมาเรียงกันเอลินคว้านั้นได้